ยินดีเข้าสู่ ช่องจำนาญ chanal สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชม คลิป ช่องจำนาญ chanal นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ลพบุรี พาไปเที่ยวพระราช พระที่นั่งพระนารายณ์ราชนิเวศนะครับ หรือวังพระนารายณ์นะครับวันนี้ ก็ ค่าเข้าชมก็สามสิบบาทครับ เข้าไปก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับด้านหน้าด้านด้านซ้ายมือของพระราชวังครับมีท่อ ประปาสมัยโบราณทำด้วย ดินเหนียวนะครับ เป็นของทันสมัยสมัยนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของท่านนะครับรูป ไว้เคารพบูชาที่เข้าไปใน วังก็ต้องไปกราบท่านกราบ รูปปั้นของท่านก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ท้องพระคลังนะครับท้องพระคลังสิบสองพระคลังตรงนี้ ที่เก็บ ของใช้ต่างๆในพระราชวังนะครับ เก็บสิ่งของต่างๆนะครับมีต้นไม้จามจุรีต้นใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะครับ หลายต้นเลย เนี่ย เป็นที่เก็บของนะครับเก็บ ของใช้ต่างๆประตูทางเข้านี้ก็จะเป็นประตูเข้าไป ไอ้พระตำหนักนะครับ ที่ อยู่และที่สวรรคต ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีภูเขาน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ก็เป็นที่พักอาศัยของข้าราชการชาววัด บริพารนะครับ อยู่ด้านหลังของพระตำหนักนะครับ เนี่ย ก็จะเหลืออยู่ประมาณ <coughs> นี้นะครับ มีภูเขาน้ำตก แล้วก็ จะเป็นฐานล่างส่วนมากนะครับ ฐานบนก็น่าจะ หัก พังหมดแล้วนะครับ เขาห้ามขึ้นไปข้างบนใน นั้นนะครับนี่ก็ห้ามถ่ายเป็นวิดีโอนะครับถ่ายรูปได้แต่ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ เนี่ยเป็นที่นั่งสุทธาสวรรค์นะครับพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ของพระนารายณ์นะครับ ก็จะมีแผนผัง พระที่นั่งนะครับ แผนผัง ตรงนี้ก็จะเป็นทางช้าง ลงไปรับเสด็จนะครับ ขึ้นลงรับเสด็จ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เอามาให้ชมกัน ก็ จะเป็นภาพนิ่งส่วนมาก เอามาถ่ายเป็นคลิปให้ เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปแกะสลักหินทรายตรงนี้ก็จะเป็นที่ ขึ้นนั่ง บนหลังช้างนะครับเวลาเสด็จไปที่แห่งใดแห่งไหน ก็จะขึ้น ประทับประมาณนี้นะครับ ก็ดูสมัยโบราณก่อ ไม่มีเหล็กนะครับมีแต่ ปูนกับ อิฐบล็อกอิฐอิฐแดงนะครับไม่ใช่อิฐบล็อกอิฐแดงแล้วก็ฉาบ ทำขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ไปกราบท่านนะครับ กราบขอพรท่านได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะจะมีพระพุทธรูปแกะสลัก โบราณอยู่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มี เรียกอะไรองครักษ์บอก รูปปั้น สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ อยู่กับ ช่องจำนาญ chanal เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังพาเที่ยว พิพิธภัณฑ์อยู่เช่นเคยนะครับ ด้านนอก ก็จะมีพระพุทธรูป นาคปรก ตั้งอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่เยอะแยะเลยนะครับก็สามารถเดินเข้าชม ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปางมารวิชัยนะครับนี่ก็เป็น พระพุทธรูปสำริดนะครับ ปางต่างๆปางประธานพร ปางห้ามญาติ จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์นี่แหละ ก็เดินชมกันได้นะครับภายในพิพิธภัณฑ์ มี พระเนื้อชินนะครับ เนื้อชิน มีรูปปั้นดินเผา ตั้งอยู่เรียงรายนะครับให้เราเดินชมกัน ว่าอยู่ในตู้ กระจกนะครับ จะเขียนบอก สิ่งของต่างๆของโบราณอายุ เป็นพันๆปีเลยนะครับทั้งพระพุทธรูปทั้ง เครื่องปั้นดินเผา ก็อายุเป็นพันๆปีนะครับ ก็สามารถมาชมกันได้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่มารับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมี ประมาณเท่านี้คลิปหน้าก็จะจะพาไปชม เตียง สมัยรัชกาล แท่นบรรทมของสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ คลิปหน้านะครับจะพาไปชมกัน ก็คอยติดตามชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมมาติดตาม และเป็นกำลังใจกันทุกๆคลิป อันนี้ก็เป็นศิวลึงนะครับ ที่สมบูรณ์ อยู่ศิวลึงและฐานโยนีนะครับ ก็เดินชมกันได้นะครับถ่ายรูปได้แต่ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับเขาห้ามนะครับห้ามจับ ห้ามแตะต้อง ชิ้น ของโบราณนะครับ ก็น่าเดินดูนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องจำนา chanal ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ พระนารายณ์นะครับ ก็จะพาไปชม แท่นบรรทมของรัชกาลที่สี่นะครับ อยู่ภายข้างบนหรือภายในข้างบนนะครับ ก็จะมี รูปของท่านแล้วก็ พระบรมฉายาลักษณ์ของท่านแล้วก็ เสื้อ แล้วก็นาฬิกานาฬิกาแดดนะครับสมัยก่อนนะครับที่ท่านใช้ในสมัยนั้นนะครับ มีโต๊ะทำงาน และมีพระพุทธรูปสมัยที่ท่าน เคารพบูชานะครับ นี่ก็จะเป็นนาฬิกาแดดนะครับถ้วย ชาม ที่ท่านใช้ เสวยพระกยาหารนะครับ และมีพระบรมรูปฉายาลักษณ์ของท่านและมีเหรียญสมัยของท่านนะครับ เหรียญโบราณนะครับ ที่ผลิตเหรียญพดด้วง สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ตั้งอยู่ก็ขึ้นพา ไปชมได้นะครับในพิพิธภัณฑ์ พระนารายณ์ราชนิเวศนะครับ มีงาช้างด้วยนะครับ เนี่ยก็เป็น เสื้อสมัยโบราณที่ท่านทรง เป็น แท่นบรรทมนะครับ ก็อาจจะใช้คำราชาศัพท์ไม่ถูกต้องประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ ขอใช้ คำสามัญชนที่ ง่าย ครับ ก็จะมี สิ่งของที่ท่านใช้ในสมัยที่ท่านยัง มีชีวิตอยู่ตอนนั้นนะครับ แต่เตียงนี้เขาเขียนไว้ว่าเอามาจาก ราชวังจันทร์เกษม ที่อยุธยานะครับมาตั้งโชว์ไว้นะครับ เนี่ยนี่เป็นโต๊ะทำงานอยู่นี่เป็นนาฬิกาแดด เขาเรียกกันนะครับใช้ในสมัยนั้นนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของท่านนะครับ มีท่านบรรทม มีงาช้างมี พระบรมฉายาลักษณ์ มีถ้วยโถชามที่ท่านใช้ในสมัยนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้พื้นที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ยังอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ห้องเก็บอาวุธ เก็บเครื่องใช้ต่างๆในสมัยนั้นนะครับพิพิธภัณฑ์โบราณอยู่นะครับขอบคุณครับที่มารับชมสวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel สวัสดีทุกทุกทุกคนนะครับ ก็วันนี้พาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ พระนารายณ์ราชนิเวศกันต่อนะครับ เชิญรับชมนะครับ หวังว่าคงถูกใจ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิป ของผมที่ ลพบุรีนะครับเที่ยวลพบุรี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอติดตามชมว่าจะ พาไปไหนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ